มีคนบอกว่าผมเป็นห่วงสุขภาพของดร.มัลลิกาเธอไม่ใช่ผัวฉันเธอไม่ต้องห่วง <laughs> เว้ยเธอไปห่วงสุขภาพเมียเธอนู่น จะมาห่วงสุขภาพอะไรดร.มัลลิกาล่ะ ไปห่วงสุขภาพลูกเมียเธอนู่น มาห่วงสุขภาพลูกเมียชาวบ้านได้ยังไงกัน ว่าไปเรื่อยแม้เขียนออกมาบอกว่าห่วงสุขภาพคุณมัลลิกาจังเลยแม่ มันบ่ถูกต้องนะมันเขินนะมันไม่ใช่ถูกต้องนะมันต้องไปห่วงสุขภาพลูกเมียตัวเองไม่ใช่ห่วงสุขภาพลูกเมียชาวบ้านเขาอะมันไม่ถูกต้องสิ ค่ะมีคนบอกว่าไม่รอดูได้ข่าวว่าตอนนี้มึงดูกูอยู่นะ ผมไม่รอดูหรอกผมไม่รอดูแต่ตอนนี้มึงดูกูอยู่แล้วตอนนี้มึงเม้นเข้ามาด้วย ตอนนี้มึงเม้นเข้ามาด้วยแหละ นั่นแหละอันนี้คือดร.มัลลิกาไม่ใช่ช่อชบาและนี่ดร.มัลลิกาค่ะไม่ใช่แพทองธารเพราะฉะนั้นได้ข่าวว่ามึงเม้นในกระดานกูอยู่ค่ะออกไปซะไปขี้ไปตดแล้วก็หลับซะนะ แม้อยากหาแสงช่วงนี้เนี่ยมันมีแต่คนอยากหาแสงกับดร.มัลลิกานะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองสสหรือไม่ว่าจะใครก็ตามช่วงนี้เนี่ยแม้อยากจะดังอีห่า อยู่มาเป็นปีเป็นชาติไม่มีใครรู้จักแม้ทำเป็นจะมาโหนกระสือกับดร.มัลลิกามึงออกไปไกลๆเลยอีส้นเตนออกไปไกลๆกูเลยอีส้นเตน แหมอีห่า ไม่ต้องมาหาแสงกับดร.มัลลิกาแหมอยู่มาจนหมุยจะงอกแล้วยังไม่มีใครรู้จักมึงเลยแม้ต้องเป็นมหาแสงกับดร.มัลลิกา ไม่ต้องมาหาแสงออกไปไกลๆเลยไป เธอจะไปด่าผู้นำประเทศแบบว่าเป็น อย่างนั้นไม่ได้นะ นี่ เธอจะไปด่าผู้นำประเทศว่าอีกหลีไม่ได้นะคะ อีกหลีไม่ได้นะคะเธอจะไปด่าผู้นำประเทศแบบนั้นไม่ได้นะคะเธอมาตรงไหนเธอป่วยเธอไปรักษานะคะเธอจะมาด่าผู้นำประเทศให้ฉันได้ยินว่าอีกหลีไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะเธอจะมาด่าคำว่าอีกหลีไม่ได้ค่ะ โอเคนะคะเธอกลับไปนะคะมาทางไหนเธอไปทางนั้นนะคะเธอจะเอาแม่ของเธอมาประจานว่าอีกหลีไม่ได้นะคะ เธอจะเอาชื่อแม่ของเธอมาพูดบนพื้นที่ TikTok ของดร.มัลลิกาไม่ได้ค่ะ ขอร้องนะคะโอเคนะคะพูดกันเป็นภาษาผู้ดีนะคะเราจะไม่เอาชื่อแม่ของคุณมาประจานบนพื้นที่ TikTok ของสาธารณะดร.มัลลิกาที่กำลังขายของเธอจะเอาชื่อแม่ของเธอว่าอีกหลี อีกหลี แม่เธอชื่ออีกหลีเหรอ อีกหลี แม่เธอชื่ออีกหลีเหรอจ๊ะอ๋อ ชื่อเล่น อ๋อชื่อเล่นของแม่ชื่ออีกหลี ชื่อจริงชื่ออะไรจ๊ะ อ๋อ ชื่อจริงชื่ออะไรนะ อีกหลีอ๋อ ชื่อแม่อ่านยากเนาะ ชื่อแม่เธออ่านยากเนาะกรีดทำไมชื่อแม่เธออ่านยากจังเลยอ่ะชื่อเล่นชื่ออีกหลีชื่อจริงชื่ออีกะหลีแหมชื่อแม่เธออ่านยากไปนะไปเปลี่ยนชื่อบอกให้แม่ไปอำเภอเปลี่ยนชื่อนะจ๊ะ บอกให้แม่ไปอำเภอแล้วก็ให้แม่ไปเปลี่ยนชื่อแล้วนี่พศไหนแล้วโลกมันยุคสมัยใหม่แล้วให้แม่ไปเปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อไปอะไรครับดร.มัลลิกาในฐานะที่ดิฉันเป็นด็อกเตอร์ดิฉันจะแนะนำคุณนะไปเปลี่ยนชื่อแม่ชื่อเล่นเนี่ยใช้ชื่ออีกหลีได้เพราะว่าพ่อแม่ตั้งมาจบแม่ปู่ย่าตายายตั้งมาชื่อแม่ชื่ออีกหลีได้ชื่อจริงเปลี่ยนเป็นโสเพณีค่ะ อะไรนะชื่อจริงควรจะเปลี่ยนให้มัน มองดูให้มันเพราะนิดนึงชื่อจริงเปลี่ยนเป็นโสเพณีค่ะนางโสเพณีชื่อเล่นชื่ออีกหลีโอเคนะคะ โอเคเนาะจบนะคะค่ะวันหลังเวลาจะขอคำปรึกษาจากดร.มัลลิกาเขียนมา inbox ก็ได้ไม่ต้องเขียนบนชื่อสาธารณะเกรงใจแม่ แม่มึงอะเกรงใจแม่มึงอะ โอเคนะเกรงใจแม่เธอ บางทีปรึกษาดร.มัลลิกามึงปรึกษามาใน inbox ก็ได้มึงไม่ต้องไปเขียนประจานชื่อแม่แหมแค่จะเปลี่ยนชื่อแม่ปรึกษาดร.มัลลิกาฉันเนี่ยพร้อมอยู่แล้วยินดีเสมอยินดีที่จะดูแลให้ค่ะเป็นที่ปรึกษาให้ได้ค่ะแค่เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวกูจะหาชื่อเพราะๆให้แต่เบื้องต้นเนี่ยนามชื่อเล่นไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าปู่ย่าตาทวดตั้งมาอย่างนั้นอีกหลีถูกไหมคะค่ะส่วนชื่อจริงเปลี่ยนอีกะหลีเป็นอีโสเพณีก็ได้ค่ะ จบเนาะ สงสารน่ะทำไมล่ะแหม สงสารที่จะต้องมานั่งฟังดร.มัลลิกาฟาดอะสิ ฉันรู้ว่ามึงนั่งฟังกูอยู่แล้วทีนี้มึงคิดไม่ทันว่ามึงจะด่ากูยังไงใช่ไหมล่ะ อีกะโหลกกะลาอีหนังหนาปัญญาควาย มึงจะมาด่าสู้กูได้ยังไงล่ะสมองกูเนี่ยระดับด็อกเตอร์ แล้วกูเนี่ยปรับภาษาด็อกเตอร์ให้เป็นภาษาคนและขณะเดียวกันถ้าเกิดมึงเป็นควายกูต้องปรับภาษาคนเป็นภาษาควายอีกกูก็ปรับให้แล้วนี่ไงอ๋อ ตามนั้นแหละ อีกหลีแล้วแม่มึงชื่อเอกหลีชื่อจริงเปลี่ยนเป็นโสเพณีแล้วมึงอะเป็นลูกเขาอะมึงชื่ออะไรล่ะทีเนี้ย แล้วมึงเป็นลูกเขามึงชื่ออะไร ตกลงมึงชื่อกฤษหรือมึงชื่อกลวย ไม่ต้องชื่อหรอกกฤษน่ะมันดูแบบ ไม่เข้ากับเบ้าหน้าแล้วก็ไม่เข้ากับชื่อแม่ถ้าแม่มึงชื่ออีกหลีอ่ะมึงก็เปลี่ยนเป็นไอ้กลวยก็แล้วกันไอ้หัวกลวยโอเคเนาะ <coughs> อีห่า <coughs> เวลาดึกๆชอบมีคนมาแซะแล้วมันจะมีคนป่วยจิต <coughs> หรือไม่ก็ชีวิตเนี่ยแม่งชีวิตเกิดมาไม่เคยมีใครคุยด้วยอ่ะ <coughs> มีคนบอกว่าปากดีนะมึงเอากูปากดีอยู่ตรงนี้แล้วก็หนักกระบาลมึงเหรอ ดร.มัลลิกาปากดีอยู่ตรงนี้แล้วหนักหัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่มึงตอนไหนเหรอ แม่ปากดีนะมึงวะสัน อีนี่ เอาว่าไงอีขี้เหล้าสโลสแล้ว ว่าไงอีขี้เหล้า ปากดีนะมึงวะสัน มึงเป็นลูกผู้ชายหาพ่อมึงเหรอเด็กอกสามศอกเนาะกูเป็นลูกผู้หญิงกูยังอกสามศอกแล้วมึงเป็นลูกผู้ชายเนี่ยมันอกครึ่งศอกได้ยังไงวะแหมมาถามผู้หญิงว่าปากดีนะมึงมึงเรียกผู้หญิงว่ามึงได้ยังไง อีนี่ อีห่า มึงก็ออกทางขามึงก็ออกมาจากขาแม่มึงนั่นแหละ อีห่าแล้วมึงด่าผู้หญิงว่าอีนปากดีนะมึงแล้วกูจะปากดีเนี่ยมึงหนักหัวกระบาลโคตรแม่มึงเหรอ ฮะคุณปากดีแล้วหนักหัวกระบาลแม่มึงอะ จบค่ะ และต่อไปนี้ เธอมันมีอันหนึ่งนะที่สิ่งเนี้ยเธอควรจะมีนะ มีคนชอบถามว่าทำไมดร.มัลลิกาหน้าเด็ก มีมี่ทำไมดร.มัลลิกาหน้าเด็ก
กินคอลลาเจนค่ะ
ครีมคอลลาเจนดร.มัลลิกา หน้าเด็กตัวนี้นะคะที่ทำให้ดร.มัลลิกาหน้าใสใครก็ตามแต่สงสัยว่าทำไมดร.มัลลิกาหน้าเด็กครีมพรีเมียมคอลลาเจนดร.มัลลิกาจะมีตัวสารสกัดจากน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศส Earth Marine Water G มี niacinamide ที่จะไปลดฝ้ากระจุดด่างดำมีคอลลาเจน3ตัวพลาสมาและมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเหมาะสำหรับสาวเอเชียอย่างเราและมีวิตามินอ e ที่จะไปลดความหย่อนคล้อยของผิวหนังเราและตัวนี้คุณพี่ขา990 บาทปริมาณ50 กรัม1กระปุกใช้ได้เป็นเดือน2เดือนตัวนี้นะคะทุกคนใช้ได้ทั้งกลางคืนใช้ได้ทั้งกลางวันดร.มัลลิกาขออนุญาตปักหมุดปักตะกร้า เดี๋ยวหมดสักประมาณบ้านนี้20ออเดอร์บ้านนี้20ออเดอร์บ้านนี้20กระปุกจบค่ะแล้วเดี๋ยวเล่าข่าวต่อไปเลยค่ะโอเค